ในช่วงปีที่ผ่านมาถือว่ามีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับซึ่งรายการทันโลกได้ให้ความสำคัญในการนำเสนอโดยจัดเป็นตอนพิเศษเพื่อนำเสนอเรื่องราวอย่างจุใจเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจและรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านั้นในทุกแง่มุมไม่ว่าจะเป็นเหตุสึนามิถล่มญี่ปุ่นพระราชพิธีเสกสมรสระหว่างเจ้าชายวิลเลียมกับเคทมิดเดิลตัน ครบรอบ10 ปีเหตุวินาศกรรม 11 กันยายนแนวทางการแก้ปัญหาโลกร้อนจากที่ประชุมเมืองเดอร์บันแอฟริกาใต้และพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเกเซอร์นัมเกลวังชุกกับสมเด็จพระราชินีเจซุนเพมา รวมไปถึงเรื่องราวของประเทศภูฏานครับ นี่น่าจะเป็นบทพิสูจน์ที่ดีนะครับถึงความสำเร็จในการสร้างอาคารเพื่อป้องกันแผ่นดินไหวในญี่ปุ่น ถึงแม้จะมีคนบอกว่าแผ่นดินไหวเป็นสิ่งที่คาดการไม่ได้นะครับแต่ว่าเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทำให้ญี่ปุ่นสามารถที่จะเตือนแผ่นดินไหวได้ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริงในเวลาไม่กี่นาทีแต่ว่าหลังจากภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับทำให้นักวิชาการด้านแผ่นดินไหวและสึนามิต้องมาคิดทบทวนระบบเตือนภัยกันใหม่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตือนภัยสึนามิซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียในครั้งนี้นะครับเพราะว่าไม่มีใครคิดว่าจะเกิดสึนามิที่มีความรุนแรงในระดับนี้มาก่อนครับ
And cities hit by repeated
รองศาสตราจารย์เสรีระบุว่าชาวญี่ปุ่นตระหนักถึงการรับมือกับแผ่นดินไหวรุนแรง อย่างการให้ความรู้เพื่อเตรียมความพร้อม โดยมีบทเรียนจากการเกิดแผ่นดินไหวที่เกาะฮอนชูเมื่อกว่า100 ปีก่อน ที่วัดแรงสั่นสะเทือนได้ 8.1 ริกเตอร์ และเกิดสึนามิในอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาทำให้มีผู้เสียชีวิต 20,000 คน
นี่เป็นภาพล่าสุดที่แสดงให้เห็นถึง พลังของสึนามิที่ถ่ายไว้ได้
The massive earthquake's energy was said to have
โดยช่างภาพ สมัครเล่นและมืออาชีพที่ยังคงมีการนำออกมาเผย
was massive.
แพร่เรื่อยๆ
It is said that this was a once in a millennium type of
พลังที่เห็นคงพอจะ อธิบายได้ว่าทำไมกำแพงสูง 10 เมตรถึงไม่อาจ
earthquake,
ต้านแรงคลื่นได้
and the tsunami waves
หลายคนไม่คิด ว่าคลื่นสึนามิครั้งนี้จะพัดลึกเข้าไปในแผ่นดินบางที่ไกลเข้าไปถึง10
easily went over the 10-meter high walls.
กิโลเมตรและนั่นเป็นสิ่งที่ทีมวิจัยเรื่องสึนามิต้องเก็บข้อมูล
Used to stand.
日本の危機、私たち日本人にとって本当に試されている今日の状況です。日本は過去の歴史においても、この小さな島国と言われながら、奇跡的な経済の成長など、国民の力で、一人一人の皆さんの力で、この国を築き上げてまいりました。この地震や津波によってくじけていくわけには絶対にあってはならないことです。
My advice is that enjoy your wedding
กษัตริย์คอนสแตนตินทรงให้คำแนะนำ ว่าให้มีความสุขกับพิธีแต่งงานให้มากที่สุดในทุกชั่วขณะเวลา
much as you can. Enjoy every moment. I'm sure that
และเชื่อว่า เคทจะใส่ชุดที่น่ารักและก็จะสวยมาก
she's going to have a lovely dress. She's going to look beautiful. He's going to look fantastic.
วิลเลียมก็จะดูดีมาก พวกเขา เป็นคู่หนุ่ม
They are a young couple where
สาวที่จะได้รับการอวยพร ที่หลั่งไหลมาจากทุก
good wishes are going to come from everywhere, from the people, from everywhere.
สารทิศ ในบางช่วงบางตอนของการปกครองนะครับ โดยเฉพาะในยุคแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดด และการปฏิวัติวัฒนธรรม ที่ทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคม ยังคงเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าพรรคคอมมิวนิสต์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการนำพาประเทศที่มีประชากรกว่าพันล้านคนฝ่าวิกฤตต่อต้านผู้รุกรานและผงาดขึ้นมาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกในปัจจุบัน เราจะย้อนกลับไปดูเรื่องราวของพรรคคอมมิวนิสต์และการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อความอยู่รอดของพรรคในอนาคตครับ ที่นี่คือจุดเริ่มประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของจีน มันคือที่กำเนิดของพรรคคอมมิวนิสต์ เมื่อวันที่ 23 ถึง 31 กรกฎาคม 2464 ผู้แทน 15 คนนำโดยชายหนุ่มที่ชื่อเหมาเจ๋อตุงจัดการประชุมพรรคที่เพิ่งก่อตั้งเป็นครั้งแรก เหมาเกิดเมื่อปี 2436 เป็นลูกชาวนาที่มั่งคั่ง รูปภาพของประธานเหมาตอนที่สามารถรวบอำนาจปกครองจีนเมื่อปี 2501 เป็นสิ่งพิสูจน์ความสำเร็จทางการเมืองได้ดี แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย นี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่โลกไม่มีวันลืม วินาศกรรมที่เกิดขึ้นที่อาคาร World Trade Center ตึกเพนตากอน และเครื่องบินที่ตกลงในทุ่งในรัฐเพนซิลเวเนีย คือเหตุการณ์ที่พลิกโฉมหน้าการเมืองระหว่างประเทศอย่างสิ้นเชิง สิ่งนี้ได้รับการยืนยันจากอดีตผู้นำออสเตรเลียที่ไปอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีในวันเกิดเหตุ
It was an extraordinary
จอห์น ฮาวเวิร์ดอดีตนายกรัฐมนตรี
day. It was an extraordinary event,
ออสเตรเลียบอกว่ามันเป็นวันที่ต้อง
and it changed the nature of world politics in quite a big way.
จดจำ มันเปลี่ยน ธรรมชาติการเมืองของ โลก อย่างใหญ่หลวง และเป็น วันที่น่าเศร้าสำหรับหลายครอบครัว
And of course, it was a very
ไม่เพียงแต่ใน
sad day for many families, not only in America, but here in Australia and all around the world.
อเมริกา แต่ยังในออสเตรเลียและที่ อื่นๆทั่วโลก
การประกาศสงครามต้านก่อการร้ายของประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชของสหรัฐ และให้โลกเลือกข้าง ส่งผลมาถึงนโยบายต่างประเทศของไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กันยายน 2546 ก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ทางการไทยจับกลุ่มตัวนายฮัมบาลี หรือริดวนอิสซามุดดิน แกนนำกลุ่มก่อการร้าย ยามีอะอิสลามิยะ หรือ JI ที่สหรัฐอ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดบนเกาะบาหลีอินโดนีเซีย และมีสายสัมพันธ์กับเครือข่ายอัลกออิดะ ฮัมบาลีถูกจับได้ที่บุญญารักษ์อพาร์ตเมนต์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข่าวนี้ถูกรายงานไปทั่วโลกในฐานะที่เป็นข่าวดีสำหรับการจับกลุ่มแกนนำกลุ่มก่อการร้ายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Now the Hambali is in the interrogation process together with the allied countries jointly interrogate him. In somewhere, we cannot tell where is it.
ท่ามกลางกระแสข่าวคุกลับ มีการพูดถึงและตั้งข้อสังเกตต่อสถานีวิทยุ VOA หรือ Voice of America ที่ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีอย่างหนาหู
นี่คือเครื่องส่งกระจายเสียงแบบขนาด 500 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลาย ๆ อุปกรณ์ ซึ่งอยู่ในศูนย์กระจายเสียงนานาชาติแห่งนี้นะครับ
รัฐบาลไทยสมัยนั้นได้เปิดให้สื่อมวลชนเข้าสังเกตการณ์ด้านในสถานีวิทยุแห่งนี้
ซึ่งในศูนย์กระจายเสียงนานาชาติแห่งนี้นั้นมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ และมีห้องต่างๆ อยู่มากมายแต่การเดินไปมาในห้องต่างๆ
เพื่อยืนยันพื้นที่กว่า 3,000 ไร่
เหล่านี้นั้นต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวด
ที่เคยเป็นสถานีส่งวิทยุคลื่นสั้นต้านคอมมิวนิสต์ในสงครามเย็นของกองทัพสหรัฐ ก่อนจะมาโอนให้กรมประชาสัมพันธ์ของไทยในเวลาต่อมานั้น ไม่ได้เป็นคุกลับอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกต
สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราจะต้องสร้างความตระหนักรู้ให้เกิดขึ้นกับประชาชนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ดังนั้นในช่วงแรกของรายการทันโลกวันนี้นะครับผมจะไปแนะนำโครงการที่น่าสนใจนั่นก็คือโครงการรถไฟสายสภาพอากาศหรือที่เรียกว่า The Climate Train ครับ นี่คือขบวนรถไฟพิเศษที่จะสื่อสารกับผู้คนถึงความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศหรือที่เรียกว่า Climate Train Climate Train ออกเดินทางไปทั่วแอฟริกาใต้ก่อนที่จะไปจบการเดินทางที่เมืองเดอร์เบินซึ่งเป็นสถานที่ประชุมของ COP17 Climate Train ไปหยุดที่เมืองลูอิสทริชาร์ดในจังหวัดลิมโปโป กลุ่มผู้สูงอายุที่มารออยู่ที่ชานชาลาคือชนเผ่าเวอร์เดซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของจังหวัดลิมพู พวกเขาพยายามปกป้องสิ่งแวดล้อมอย่างสุดกำลัง พวกเขามาที่นี่เพื่อแสดงความกังวลของผลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่มีต่อชุมชนของพวกเขา ดิแลน แม็กแกรีนักวิจัยสิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยโรสในเมืองเกรแฮมทาวน์ในแอฟริกาใต้ได้ร่วมเดินทางกับรถขบวนนี้มาตั้งแต่เริ่ม บอกว่าเขารู้สึกว่าควรมีการเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราปฏิบัติต่อโลกของเรา
The fundamentals of being able to live on this planet are being jeopardized.
ดีแลนบอกว่าพื้นฐานการมีชีวิตอยู่บนโลก
And they're being jeopardized by 1% of the population, of the world's population.
ใบนี้ถูกคุกคามด้วยประชากรเพียง 1% เรามีคน เพียง 1% ที่ใช้ทรัพยากรของโลกมากที่สุด
So we have 1% using most of the resources, most of the water,
ไม่ว่าจะเป็น น้ำปลาอาหาร
most of the fish, most of the food, most of the soil, most of the forest.
ดินหรือว่าป่า ในขณะที่ส่วนที่เหลือของโลกโดย เฉพาะในประเทศ
And the rest of the world,
กำลังพัฒนาที่เปราะบางต้องมาแบกรับภาระ
and particularly the vulnerable
และมีชีวิตอยู่จากสิ่งที่คน
developing societies, are having to carry the cost of that.
1% เหลือเอาไว้ให้ สำหรับองค์กรเอกชนขนาดใหญ่ที่กดดันรัฐบาลในเรื่องสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมีความกังวลว่าการประชุมที่เดอร์เบิลจะล้มเหลวไม่สามารถที่จะมีข้อตกลงที่มีผลผูกพันทางกฎหมายได้ พระราชพิธีอภิเษกสมรสที่งดงามตระการตาท่ามกลางขุนเขาบนเทือกเขาหิมาลัย สวรรค์บนดินแห่งสุดท้าย ภูฏานดินแดนแห่งมังกรสายฟ้า ทันโลกกับชัยรัตน์ถมยา 24 และ 25 ธันวาคมนี้ 20:30 น.ทางไทย PBS ในวันนี้นะครับเราจะนำเสนอในตอนพิเศษที่ชื่อว่าภูฏานดินแดนแห่งมังกรสายฟ้า อย่างที่ได้สัญญากับคุณผู้ชมไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับหลังจากกลับมาจากการทำข่าวพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเกเซอร์นำเกลวังชุกและสมเด็จพระราชินีเจซุนเพมาว่าจะนำภาพความประทับใจและความงดงามของพระราชพิธีมานำเสนอกัน สมเด็จพระราชินีเจซุนเพมาวังชุกซึ่งมีพระชนมายุ 21 ชันษาเป็นบุตรสาวของนักบินและกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ประเทศอังกฤษ ครอบครัวของพระองค์ทรงมีความใกล้ชิดกับครอบครัวของกษัตริย์จิกมี่เป็นอย่างดี โดยสมเด็จพระราชาธิบดีทรงเล่าเรื่องราวความรักของพระองค์ว่าได้พบกับสมเด็จพระราชินีตอนที่พระองค์มีพระชนมายุ 17 ชันษาในขณะที่สมเด็จพระราชินีมีพระชนมายุ 7 ชันษาในงานปิกนิกของครอบครัว พระองค์ทรงคุกเข่าและบอกว่าถ้าเราโตขึ้นและยังเป็นโสดรวมถึงไม่ได้แต่งงานและเจ้ายังโสดไม่ได้แต่งงานเช่นกันและยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเราจะขอเจ้ามาเป็นภรรยา และในวันนี้คำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้ก็เป็นจริงแล้ว ท่านอูเกนเชชุบดอจีซึ่งมีศักดิ์เป็นพระมาตุลาหรือว่าน้าชายของสมเด็จพระราชาธิบดีเล่าให้รายการทันโลกฟังว่าสมเด็จพระราชินีไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนและเห็นมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์
See, the future queen's father is my childhood friend. We grew up together. And so throughout the future queen's life,
ท่านอูเกนเล่า ว่าพ่อของพระราชินีเป็นเพื่อนกับท่านมาตั้งแต่เด็กโตมาด้วยกัน
we've seen her grow up. Father and me studied together in school.
ท่านได้เห็นพระราชินีเจริญพระชันษา มาโดยตลอด
Then after that,
ท่านเรียนที่เดียวกับพ่อของพระราชินีเ
we've got a very close group of friends,
ป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มเดียวกัน
and he's one of them.
ท่านเห็นว่าพระราชินีทรง เป็นคนที่
Through that, we've seen her grow up.
วิเศษ มีความ เมตตาใจดี
She's been a wonderful person,
ถึงแม้จะมีอายุน้อยก็ตามแต่ก็มีการเอาใจใส่ผู้
very generous, very kind-hearted
อื่นให้ความเคารพผู้ใหญ่นี่ คือสิ่งที่ท่าน
person from a very young age,
จดจำเกี่ยวกับพระองค์
very affectionate,
เมื่อรู้ว่าพระองค์เป็นคนที่สมเด็จพระราชาธิบดีเลือกให้มาเป็นพระราชินีจึงดีใจ
very respectful to her elders. This is what we remember her
มาก
when she was growing up. And I think once we found out that she was the person, that His Majesty has chosen to be the future Queen of Bhutan.
การแสดงออกของสมเด็จพระราชาธิบดีไม่ว่าจะเป็นการเดินจูงมือพระราชินีตลอดเวลาหรือแม้แต่การจุมพิตสมเด็จพระราชินีต่อหน้าสาธารณชนเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีสมาชิกราชวงศ์พระองค์ใดเคยทำมาก่อนซึ่งแสดงให้เห็นการเป็นคนหัวก้าวหน้าและตอนนี้หนุ่มสาวซึ่งเป็นคู่รักในภูฏานก็เริ่มทำตามและยึดเอาทั้งสองพระองค์เป็นแบบอย่างของความรัก และทั้งหมดก็คือรายการทันโลกกับผมชัยรัตน์ ถมยาในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อรายการของเราได้ผ่านทางอีเมล address tanlok@thaipbs.or.th สำหรับในปีใหม่นี้นะครับผมขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่แข็งแรงคิดบวกเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ทั้งดีและร้ายที่จะเข้ามาในปีนี้นะครับและทางรายการจะนำเรื่องราวที่หลากหลายและน่าสนใจจากทั่วโลกมานำเสนอเพื่อเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 20:30 น.สำหรับวันนี้สวัสดีครับ